ที่ดินราคาถูกจังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงเล็กนะคะ แปลงละ1ไร่นะคะ ไร่ละ 590,000 บาท พิกัดที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เป็นแปลงร่วมกันซื้อนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณสอนเข้ามาเพียง 1.5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโลตัสนครนายก 6 กิโลเมตรนะคะ และเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 80 กิโลเมตรค่ะ จะไปทางขึ้นเขาใหญ่ก็ประมาณ 25 กิโลเมตรนะคะ และมีแปลงละ 2 ไร่ด้วยนะคะ แปลงละ 2 ไร่มีอยู่ 4 แปลง แปลงละ 1 ไร่มี 4 แปลงเช่นกันนะคะ ไร่ละ 590,000 บาทนะคะ ติดถนนสาธารณะ ถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตรนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าต่อขยายได้เลยนะคะ หน้าแปลงที่ดินเรามีไฟฟ้าแล้วนะคะ พิกัดทางเข้านะคะ เดี๋ยวไปชมรีวิวได้เลยนะคะ ไปชมรีวิวกันได้เลยค่ะ
จะพาทุกท่านนำสู่แปลงที่ดินค่ะ ปัจจุบันเราอยู่บนถนนสุวรรณสอนหมายเลข 33 นะคะ แยกศิลาทองในตัวเมืองนครนายก หรือแยกโลตัสนครนายกนะคะ เลี้ยวขวาตามถนนสุวรรณสอนมาระยะ 4 กิโลเมตร สังเกตซ้ายมือจะเจอปั๊มเชลนะคะ ตรงมาอีกหน่อยนะคะ จะเจอซุ้มประตูวัดห้วยโลงนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปเส้นนี้ก็ได้ค่ะ แต่เราจะพาทุกท่านไปเส้นที่ง่ายกว่าค่ะ ตรงไปอีกนิดหน่อยจะเจอร้านบริบูรณ์ก่อสร้าง เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านบริบูรณ์ก่อสร้าง ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปยังถนนข้างร้านบริบูรณ์ก่อสร้างนะคะ ถนนเส้นนี้เลยค่ะ สังเกตจะมีป้ายสวนเกษตรเบญจมหาอยู่ต้นซอยนะคะ จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะ ตามรอยพ่อ ถนนเส้นนี้นะคะ จะเป็นถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ จากปากทางก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ โดยประมาณ 1.2 กิโลนะคะ จะถึงทางแยกแล้วค่อยเลี้ยว เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ช่วงแรกจากปากทางระยะโดยประมาณ 300 เมตร จะเป็นลูกรังอยู่นะคะ เร็วๆนี้ก็จะมีการพัฒนาลาดยางเชื่อมต่อค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงของถนนลาดยางนะคะ จากนี้ไปก็จะเป็นลาดยางจนไปถึงทางเลี้ยวที่จะเข้าแปลงเลยค่ะ พอถึงจุดใกล้ๆระยะเลี้ยวเข้าแปลงนะคะ ขวามือก็จะเป็นสวนเกษตรเบญจมหานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานหรือว่าศูนย์แห่งการเรียนรู้ สวนเกษตรตรงนี้เราสามารถที่จะมาเรียนรู้และแบ่งปันการทำเกษตรผสมผสานกับท่านผอ.ประทีปได้เลยนะคะ ของเราก็จะตรงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ใกล้ถึงจุดทางเลี้ยวเข้าแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยนะคะ ตรงไปอีกนิดหน่อยก็ถึงแปลงแล้วค่ะ จากจุดนี้นะคะเข้าไปอีกระยะ 260 เมตร จะถึงแปลงแรกเลยนะคะ ส่วนถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ แนวเดิมจะกว้างโดยประมาณ 7 เมตร จะมีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังซ้ายมือก่อนถึงแปลงนะคะ ถนนเส้นนี้จะมีโอกาสในการพัฒนาเพื่อที่จะเป็นคอนกรีตก็ไม่นานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการขยายแนวเขตของถนนก็ยังมีอยู่นะคะ ตามแนวเดิมก็คือ 7 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะถึงหน้าแปลงที่ 1 แล้วนะคะ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ เดิมทีก็เป็นสาธารณะ แต่ว่าเราจะขยายเพิ่มไปอีกโดยประมาณ 4 เมตรนะคะ ก็จะมีความกว้างโดยประมาณ 7 เมตร ส่วนเสาไฟตามที่เห็นก็จะมีการย้ายไปตามแนวของขอบถนนใหม่นะคะ ซ้ายมือคือพื้นที่ที่เราแบ่งขายนะคะ ปัจจุบันให้คนทำนานะคะ อีกหนึ่งรอบ ซึ่งจะเก็บเกี่ยวอีกทีก็เดือนพฤศจิกายนนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวเราจะขึ้นรูปถนนที่เราจะต้องต่อไปอีก 7-8 เมตรให้นะคะ เพื่อสามารถที่จะสวนทางกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินนะคะ ก็จะเป็นท้องนาพร้อมกับวิวเขานะคะ วิวเขาอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ในทุกๆแปลง เพราะฉะนั้นใครชอบพื้นที่ขนาดไหน 1 ไร่ 2 ไร่ หรือ 2 ไร่กว่านะคะ ให้ดูตามผังได้เลยนะคะ สนใจเข้ามาชมที่ดินก็สามารถที่จะนัดดิฉันได้เลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ